สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ พ้อกันคือเก่าครับ ฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับ มื้อนี้ <laughs> เฮาก็ได้เป็นเมนูต้มตีนงัวหรือข้องัวครับ มา อยู่ในนี้บ่มีตีนงัวครับพี่น้องครับ เลยก็ต้มขาจ๊อก ต้มยำครับ นี่ โอ้ หลายอย่าง หลายครับพี่น้องครับ เอาลงบ่ไหว นี่ เอ็นแก้วอยู่หม่องนี้ครับ เอ็นแก้วนี่ เอ็นแก้วครับ นี่ ต้มขางัวครับ <laughs> เอาไว้นี่ก่อนครับ มา กับแม่ยายนึ่งข้าวใหม่ๆครับ ห่อมาอย่างดี <laughs> เอา นี่ครับ ข้าวใหม่ครับ ขาวจั๊วะ โอ้ บ่มีในหญ้าเลยครับ ไว้นี่ครับ มาพี่น้องครับ เชิญแซ่บกันเลยครับ อันนี้จะเป็นช่วงข้อเถิงนะครับ นี่ มีแต่เนื้อ มีแต่เอ็นแก้วเลยครับ เด้งๆ เนื้อเด้งๆ ครับ โอ้ย ซดน้ำต้มยำครับ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด มื้อนี้ก็สายลุยคือเก่าครับ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองแซ่บเองครับ <laughs> โอ้ มื้อนี้กดว่าอยากคักอยู่ครับ มา แซ่บๆกันเลยครับ ข้าวครับพี่น้องครับ โอ้ย ขาวๆ เม็ดงามๆครับ ข้าวใหม่ปีนี้ ผมบ่ได้ตากแห้งครับ มา ว่าจะไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งข้างหลังริมโขง แดดครับ <laughs> แดด โอ้ สงสัยเป็น 5 โมงครับ 5 โมงนี่บ่ไหว มันจะมืดครับ ว่าจะไปถ่ายหั่นล่ะครับ โอ้ ช่วงหนังกับเอ็นแก้วครับ มาเลยครับพี่น้องครับ แซ่บๆเหมือนกันครับจ้ะ ผักกับผักกาดคือเก่าครับ ผักสลัดหอมป้อมครับ ต้มนี่ ผมบ่อยากบอกครับ โอ้ เบิดฟืนนี่ บ่แม่นน้อยๆครับ ต้มไปเปื่อยค่อยแซ่บ โอ้ คลิปนี้อยากลุยหน่อยเด้อครับ ครับ โอ้ เอา ต้มใส่ขาอ่อนครับ ต้มยำครับ โอ้โห มา มาครับพี่น้องครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ตอนช่วงเย็นครับ ประมาณ 3-4 โมงครับ มาเลยครับ กินข้าวแลงนำกันครับ <coughs> จบภายในคาบเดียวครับ อันนี้ขอใหญ่ๆครับ <laughs> โอ้ย ขอนี่ กินได้ก่อนเนาะ นะครับ บรรยากาศก็เงียบดีครับ อยู่นี่ ช่วงนี้เป็นเอ็นเป็นขาครับ หมูติดดูกครับตรงนี้ โอ้โห คลิปนี้ลุยเนี่ยครับต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ ลมเย็นดีครับบรรยากาศได้ที่ ขาหัวแบบนี้ครับเนาะ พื้นบนถึงนี่มันจะ เป็นแข็งๆครับ กินยากครับพี่น้องครับแต่ว่านี่เนี่ย ผมต้มแบบเปื่อยๆ ต้มโอ้เบิดฟื้นไปหลายด้วนครับ ต้มสี่ขาครับ เนื้อนี่เน้นๆเลยครับ มา ค่ำมาก็มีลมครับ มาเย็นดีครับ โอ้ อิ่มครับพี่น้องครับ น้ำก็แซ่บครับ <coughs> เป็นน้ำต้มยำครับ โอ้ น้ำจิ้มก็แซ่บ ผมว่าอวดก็ได้ครับน้ำจิ้มมื้อนี้ โอ้ แซ่บครับ แซ่บคักอีหลีครับ หรือว่ากินกับต้มตีนวัวรู้ล่ะครับ หรือว่าต้มขาจ๊อก อันนี้ก็เป็นขาจ๊อก ขาจ๊อกงัวครับ พี่น้องครับ แล้วเราเอามาต้มยำครับ นี่ <laughs> โอ้ เหลือขาหนึ่งครับพี่น้องครับ เอาขาหนึ่งเอาไว้ครับ โอ้ อิ่ม เอาครับพี่น้องครับ มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามครับ ช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บ ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ให้เกียรติติดตามกันครับ ก็สิหาเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้รับชมครับ ก็ว่าจะไปเฮ็ดข้างลุ่มก็บ่ได้ไปเฮ็ดเนาะครับ เพราะว่าแดด เพราะว่าคันเฮ็ดกลางคืน เฮ็ดตอนค่ำหลายก็สิค่ำครับ เอา ต้องได้ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ